อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่3พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกับ 40 นาทีนะครับ อ้าวไม้3ต้น500ค่าส่ง100นี่มีชุดที่2อีกชุดเดียวนะใครจะรับทักมาเด้อ นะครับใครจะรับทักมาเด้อมีชุดที่2อีกชุดเดียวนะนี่น้องชายกับน้องสะใภ้กำลังทยอยถอนต้นไม้นะครับวันนี้ถอนดึกหน่อย นะครับเพราะว่ารอลูกค้าโอนตัง <laughs> รอลูกค้าโอนตังอยู่นะครับก็พอโอนตังเรียบร้อยก็ถอนเลยครับถอนเลยครับบางของบางโตไม่มีเก็บเงินปลายทางนะโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับ ก็ มันมีอยู่2เจ้าแหละที่โอนตังเรียบร้อยรออีก3เจ้าก็คือพอดีโอนตังมาพร้อมๆกันบางโตก็ถอนหมดเลย นะครับเอานี่3ต้น500นี่นะครับไม้ตำหนินะไม้มีรอยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูตอนถอนเนี่ย นะครับก็เนี่ย3ต้น500ค่าส่ง100 7ต้นพันนี่ของ คุณหนุ่มนะ ชื่ออะไรไม่รู้บางโตจำไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตขอแป๊บนึงนะบางโตดูโทรศัพท์ก่อน ของคุณ เราก็ต้องบอกนะว่าใครรับไปแล้วบ้างเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยรับไปจริงหรือเปล่า ของคุณหนุ่มนะครับนี่ของคุณหนุ่มรับไปแล้วนะ7ต้นมีชุดเดียวนี่แหละครับมีชุดเดียว นะครับ ก็ขายเหมาไปที่มันลงเลขไว้อะให้มันหมดไปนะครับเท่านั้นเองนะครับ ใครจะเอาก็ มันมีอยู่ตรงเนี้ยเนาะ มีอยู่ตรงเนี้ยมันมีตรงเนี้ย นะครับบางโตคัดให้นะครับก็เป็น6ต้น6ต้นพันนะเป็น6ต้นพันค่าส่งก็150นะครับมีแค่นี้นะครับก็ทยอยออกไปแล้วแหละ นะครับก็ใครจะเอาก็สั่งบางโตมาแล้วกันบางโตคัดให้นะครับไม่นั่งมานั่งถ่ายรูปทีละต้นทีละต้นให้ลูกค้าคัดนะครับเพราะว่ามันขายถูกแล้วอะ ถูกจัดเลยแล้วก็ไม้มีรอย นะครับนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวถอนไปก็จะเห็นนะถ้าไม่ชี้ไม่บอกไม่เห็นหรอกไม่รู้ด้วยว่ามันมีรอยแล้วทุกต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงไว้วางใจกันได้ครับมั่นใจกันได้นะครับไม่ต้องมานั่งแบบต้องเลือกลายต้นต้องถ่ายรูปให้ดูทีละต้นต้องถ่ายรูปให้ดูอันนั้นไม่บางโตไม่เอาละเสียเวลา นะครับเพราะไม้ขาย ถ้าพูดกันแมนๆก็ไม้ขายขาดทุน นะครับเอาแค่เงินมาหมุน ไอ้ตรงที่ได้กำไรก็คือไอ้ขายราคาเต็มนั่นนะครับอันนี้เราก็พูดกันลูกผู้ชายกันแหละ นะครับเพราะนั้นก็ไม่มานั่งอะไรให้มากความถ้าลูกค้าซื้อก็ถือว่าช่วยกันแบ่งกัน นะครับก็ใครจะเอาก็บอกโตมาแล้วกัน นะครับเนี่ย6ต้นพันค่าส่ง150เนี่ยมีแค่นี้ใครจะเอาก็เอา นะครับก็มันใช้ได้แหละเพราะขึ้นอีกสักแป๊บหนึ่งมันก็เนี่ยมันเหลือแค่ไหนบางโตก็เดี๋ยวพอบางโตขึ้นกระถางปี๊บหมดก็เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะครับก็ขึ้นกระถางปี๊บไป นะครับทุกต้นเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยถอนเสร็จแล้วมั้งอ่ะพาไปดูเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่า เฮ้ยมัน ไม้ตำหนิมันจะแย่มันจะอะไรหรือเปล่าไม่ใช่เผลอๆตอนให้ดอกเนี่ยไอ้ไม้กิ๊บกิ๊บเนี่ยให้ดอกสู้ไม้ตำหนิไม่ได้เพราะว่าไม้ตำหนิมันเขาพยายามทำตัวเองให้เด่นนะ เนี่ยมาดูดิเนี่ยถ้าไม่บอกจะรู้ไหมเนี่ยว่าไม้ตำหนิเนี่ย ไม่รู้เลยถ้าองโตไม่ชี้ให้เห็นเนี่ยไม่รู้หรอกเนี่ยอย่างต้นเนี่ยมีรอยแค่ตรงเนี้ย แล้วดูรากดิเยอะนี่ไม้ตำหนินะเนี่ยของคุณน้อยเนี่ยของพี่น้อยเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย นะครับเนี่ยบางโตตัดรากแล้วรากมันขึ้นมาไม่เข้ากันเห็นไหมเนี่ยก็ปล่อยไปเลยเป็นไม้ตำหนิ ดูดิ โอ้ยรากเนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ยมันเบียดกระถางเนี่ยเป็นรอยเบียดกระถางเนี่ยอยู่ในกระถาง2 ปีกว่าทั้งนั้นนะครับ ไว้วางใจกันได้ครับไม่ต้องมานั่งเนี่ยอย่างคุณน้อยเนี่ย บอกว่าจัดให้เขา5 ต้นเนี่ยบางตัวก็จัดให้5 ต้น นะครับเนี่ย เอาง่ายๆอันนี้ที่บางโตลงขายไว้รายชุดไงเนี่ย อันนี้ เอาทีละเจ้าดีกว่าอันนี้ของพี่น้อยไงน้อยไงนะครับนี่ไม้5 ต้นนะครับนี่ ดูดิกิ่งก้านใบทรงดอกรากเนี่ยบางโตคัดให้ไม่ผิดหวังหรอกนะครับแล้วก็ดูดิ นะครับบึมบัมบึมบัมเลยนะครับมีรอยนิดรอยหน่อย นะครับคุณทิพานันไม้ตำหนิชุดที่1นี่ ดูดิเนี่ย ไม่บอกรู้ไหมเนี่ยว่ามีตำหนิ เนี่ยมีตำหนิ นี่ต้องดูอย่างนี้แล้วนะนี่เห็นไหม เนี่ยนี่ครับนี่รอยเบียดกระถาง ครับดูรากสวยสมบูรณ์มากครับไปถึงลองปลูกแบบนี้เลยนะ ไอ้ที่มันลอยๆเนี่ยเลี้ยงไปสักอาทิตย์2 อาทิตย์เดือนนึงอะค่อยตัด นะครับอย่าเพิ่งไปตัดอะไรตอนนี้นะครับไม้ลงปลูกใหม่ๆอย่าเพิ่งไปอะไรมันมากนะครับรากเลิกรากที่เอาลงปลูกนี่ไม่ต้องไปแต่งนะพอแต่งแล้วมันลงปลูกไม่ได้แล้วนะแต่งแล้วต้องแขวนประมาณ 15-20 วัน นะครับถ้าลงปลูกเลยแล้วก็เน่าแน่ๆนะครับ มันมีอย่าเพิ่งใจร้อนครับอย่าเพิ่งใจร้อนเลี้ยงชวนชมเนี่ยใจเย็นๆครับทำแล้วมันจะสวยเอง นะครับเนี่ยแต่เย็นตึ๊บก็ไม่ดีนะไม้มันใหญ่เบียดกระถางเนี่ยก็จะเป็นรอยแบบบางโตนี่แหละเซ็งเป็ด นะครับนี่ของคุณทิพานันนะครับของคุณบิ๊กนี่แสงจันทร์ต้นนี้ไปแล้วนะ คุณบิ๊กรับไปดูแลต่อแล้วนะครับแสงจันทร์ต้นนี้ต้นใหญ่มากดูดิ เริ่มมาเทิมเลยนะครับนี่แสงจันทร์ต้นนี้คุณบิ๊กรับไปต่อแล้วนะ คุณสุพนัทนะครับ ชุดที่3นี่ดู เนี่ยดูดิ นี่ไม้ตำหนินะ มีตำหนิทุกต้นแหละมีรอยทุกต้นแหละนะครับ แต่จะให้เห็นว่ามันไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรนี่โอ้ต้นนี้สวยมากเนี่ยต้นนี้ก็มีตรงเนี้ย แห้งนะครับเนี่ยนี่เป็นปีแล้วนะปี2 ปีแล้วรอยเบียดกระถาง นะครับนี่ดูนี่ นะครับนี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ยมีรอยตรงเนี้ยเบียดกระถางเนี่ยแค่นี้แหละนะครับ ถ้าไม่มาชี้ให้ดูจริงๆเนี่ยต้นนี้รอยเบียดกระถาง นะครับนี่อันนี้สวยมากนะครับนี่ นะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆเป็นรูก็เป็นรูหน่อย นะครับรอยเบียดกระถางมันบุ๋มเข้าไป นะครับนี่นะครับนี่ แล้วก็ของคุณตองสามนะครับหน้าวัง1ต้นราชินี1ต้น ฮอร์โมน1ขวดนะครับนี่ โอ้คุณตองสามนี่ ตาดีมากเลยนะหน้าวังต้นนี้บางโตเอ้ยราชินีต้นนี้บางโตอุตส่าห์ ไม่อะไรนะเงียบเงียบเลยนะนี่ แคปรูปมาบอกเอาต้นนี้เอาต้นนี้ก็ขายนี่หน้าวังต้นนี้แตกปะการังด้วย อันนี้ก็อยู่ตรงมุมนู้นเลยนะถ้า ไม่ซูมกล้องลงไปนี่ไม่รู้เลยนะว่ามีต้นเนี้ยแต่คุณตองสามนี่ มองเห็นน่ะ ดิแต่ปะการังอย่างเงี้ยกิ่งเป็นร้อยอ่ะ สวยมากเลยอันนี้หน้าวัง นะครับสวยสวยใช้ได้ตาไวตาดีตาดี นะครับแล้วก็มีฮอร์โมนขวดหนึ่ง คุณทัศนีนะครับเครื่องปลูก1ชุดฮอร์โมน1ขวดเนี่ย นะครับใครจะสั่งเครื่องปลูกก็ชุดละ200นะครับรวมค่าจะส่งขนส่งเน็ตเอ็กเพรสนะครับฮอร์โมนขวดละ170นะครับค่าส่งก็ขวดละ50สั่งไปกับเครื่องปลูกสั่งไปกับ ต้นไม้สั่งไปกับปุ๋ยก็ไม่คิดค่าส่งนะครับไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็น้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวเอาน้ำมันเขียวก่อนน้ำมันเขียวดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวหอมเย็นชื่นใจนะครับขวดละ40 10ขวดแถม2น้ำมันเหลืองก็บรรเทาอาการ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลแล้ว แล้วก็อะไรอะแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก นะครับเส้นตึกเส้นยึดเส้นพลิกเส้น อะไรอะเส้นอะไรทั้งหลายเนี่ยปวด นะครับแล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับขวดละ100นะครับ10ขวดแถม2เหมือนกัน นะครับอ่ะ ต่อเล่นรากต้นนี้ที่เป็นรอยเนี่ย นี่ขอ400มีช็อกโกแลตชิพ มีม่วงสักดาแล้วก็มีปันเย็นอมม่วงนะครับ ครับก็วันนี้ก็เนี่ยที่ถอนมีเท่านี้นะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น สั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับ Line @littlegarden นะครับอยู่ข้างล่างนี้ ใน YouTube ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ Line @littlegarden ใน Facebook ก็อยู่ข้างบนนะครับ TikTok ก็อยู่แถวๆนี้ Instagram ก็อยู่ข้างๆนะครับ ก็สั่งมาได้เลยครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ทุกๆกรณี แล้วก็ อะไรอ่ะมาปุ๋ยถุงชุดละ300มี2ถุงนะครับ มี2ถุงไปเนี่ยชุดหนึ่ง300นะครับเครื่องปลูกก็มีนะมีอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวก็ทยอยไปนี่มะขามบางตัวเปลี่ยนกระถางแล้วนี่ มันจะได้เข้าทรงเข้าเซตหน่อยกระถาง8นิ้วมันไกลอยู่นี่ นะครับนี่อันนี้ก็ลกๆหน่อยนะครับเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนนะครับนี่ใครจะเอา นี่ นี่ ตัวนี้ก็สวย เห็นไหมนี่ สวยมากนะครับ นี่ ต้นนี้นี่บางโตไม่ขายนะอันนี้ทำเกาะหินไว้นะเอาหินใส่ไว้แล้วก็เอารากเกาะหินไว้ เดี๋ยวอีกปีหนึ่งมาเจอกันนะครับนี่ก็สวย ต้นละ300นะครับคู่ละ500นะครับต้นละ300ค่าส่ง80ไปทั้งกระถางนะ คู่ละ500ก็ค่าส่ง150ไปทั้งกระถางไม่ถอนเพราะว่า เซ็ตเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนกระถางแล้วก็เซ็ตใหม่อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งไม่ขายเก็บไว้ทำนี่อันนี้ทำตกกระถางไว้เลยอันนี้คือเขาทำทรงมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้คือเขานอนแล้วนะใบมันปิด เขาทำทรง คนเจ้าของอ่ะเจ้าของเก่าอ่ะ นะครับพี่แหลมนะครับเป็นก็ อาจารย์ระดับอาจารย์แหละทำบอนไซเนี่ยแหละนะครับเขาทำทรงจบมาให้เรียบร้อยแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่ายังไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนแล้วพอกิ่งก้านมันใหญ่อมลวดอ่ะแกะลวดออกแล้วค่อยตัด เขาทำทรงจบมาแล้วนี่ว่าไปถึงตรงไหนนี่เขา mark มาเรียบร้อยแล้ว เขา mark มาหมดแล้ว นะครับเขา mark มาหมดแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็ เราก็เลี้ยงให้มันใหญ่อย่างเดียวไอ้พวกเนี้ยเขาบอกอย่าเพิ่งไปตัดเพราะว่าให้ใบมันเนี่ยหาอาหารเลี้ยงต้นให้ใหญ่ก่อน นะครับตอนแรกเขาจะไม่ทำแหละแล้วบางโตบอกว่าเอาเล็กๆมาเหอะ ต้นละแพงต้นเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสนบางโตไม่มีปัญญาซื้อหรอกบางโตก็อยากเอาฝีมือของเขามาโชว์เหมือนกันเขาไม่ค่อยออกสื่อไม่อะไรเลยนะครับใครจะทำก็ต้องไปที่บ้านเขาแล้วก็สั่ง นะครับ ทำกระถางทำอะไรก็ไม่ค่อยออกสื่อนะครับก็จะทำกระถางส่งสวนนงนุชเป็นหลักทำส่งสมาคมบอนไซแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นหลัก นะครับเพราะนั้นบางโตก็มีโอกาส พี่แหลมเขาให้ความช่วยเหลือบางโตก็อยากนำเสนอผลงานของเขาบางโตก็เอามาเลี้ยงเองอะไรเองนี่ทำนี่เก็บไว้เอง นะครับ แล้วก็เอาอะไรอ่ะนั่นแหละไม้ตำหนิที่บางไม้มีรอยอ่ะที่บางโตลงบอกตำหนิลูกค้าก็นั่นเอาเป็นว่ามีรอยแล้วกันใช้คำว่าไม้มีรอยแล้วกัน นะครับนี่ ก็3ต้น500ก็มีอีกชุดหนึ่งนะชุดที่2ใครจะเอาทักมา ถอนแล้วมันไม่ธรรมดาคือไอ้รอยใหญ่ๆอะไรมันไปตั้งแต่รอบตรงนู้นหมดแล้วไงมันเหลือแค่ไอ้นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วไงแล้วใครจะเอาไม้กระถาง8นิ้วต้นใหญ่ๆสวยๆเนี่ยมีรอยนิดๆหน่อยๆยิ่ง8นิ้วนี่ยิ่งแทบจะไม่มีรอยเลยบางโต เอาไปเถอะนะครับบางโตบอกเลยบางโตบอกเอาไปปลูกเถอะคุ้มแค่นี้แหละนะครับไม่พูดอะไรมากพูดเยอะแล้วมันกลายเป็นว่าโม้อะนะครับมันเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับไว้วางใจกันได้นะครับบางโตค้าขายจริงๆใจๆกัน เนี่ย15ต้นพันค่าส่ง150 6ต้น500เอ้ยไม่ใช่13ต้นพันขออภัยจริงๆขออภัย15ต้นพันตายเลย นะครับ6ต้น 6ต้น500ค่าส่งก็80บาทเนี่ยมี2เนี่ยที่ขึ้นกระถาง11นิ้วไงที่ไปขึ้นกระถาง11นิ้วเนี่ย เสียบเดียวก็มีเนี่ยมันจะขึ้นกระถาง11นิ้วทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยตัดแต่งรอขึ้นกระถาง11นิ้วแล้วนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย6ต้น500ค่าส่งก็เอามา80 13ต้น1,000บาทค่าส่งก็เอามา150ดูดิ โอ้ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่นี่อันนี้เป็นไม้รอขึ้นกระถาง1ปี๊บ อันนี้คือกิ๊บกิ๊บเลยนะครับรอขึ้นกระถางปี๊บเนี่ยแน่นมากนะครับนี่ยก2รอบแล้วมั้ง นะครับแน่นมากเราขึ้นกระถาง1ปี๊บที่มันเต็ม นะครับเดี๋ยวต้องเกลี่ยออกนะครับเดี๋ยวต้องหาทางเกลี่ยออกแล้วเอากระถางปี๊บขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกลี่ยพวกใหญ่ๆนี้ออก เอากระถางปี๊บขึ้นเพราะว่าไม้มันต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว นะครับเนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่มาก นะครับสวยมากนะครับ ก็ ไม้ตำหนิก็ อะไรอ่ะ10ต้นแถม1เหมือนเดิม นะครับ6ต้น6ต้นพันค่าส่ง150เนาะ10ต้นแถม1 10ต้นก็ขอ1,500อ่ะมาใครจะเอา10ต้นก็ขอ1,500นะครับแถม1ด้วยค่าส่งก็ขอ300นะครับ ใครจะเอาก็ทักทายมาแล้วกันนะครับก็ไว้วางใจได้ครับสั่งมาเหอะมึงโตคัดให้ไม่ต้องมานั่งอารัมภบทอะไรกันเยอะนะครับไม่มีมานั่งแบบ ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยอ่ะเพราะบางโตขายโอ้โหต่ำกว่าทุนน่ะ นะครับเพราะนั้นไม่ต้องอารัมภบทอะไรกันเยอะ ชอบพอใจอยากได้สั่งเลยนะครับบางโตไม่ทำให้ผิดหวังหรอก ก็ใครที่ค้าขายกับบางโตก็รู้ๆเห็นกันอยู่อ่ะ นะครับเพราะนั้นมันไม่ต้องคำนวณเยอะนะครับเพราะคำนวณเยอะแล้วหงุดหงิดเปล่าๆนะครับบ้านนาก็ยังอยู่นะ นี่ใครจะเอา ต้นเดียว500นะ3ต้น1,200ค่าส่ง100 9ต้นนี้ก็ขอเท่าไหร่นะ <coughs> เท่าไหร่นะ1,200 2,400 3,500 9ต้นนี้ขอ3,500 9ต้นนี้ขอ3,500หมดนี่เลยนะขอ3,500ค่าส่งก็ เอามา เท่าไหร่เอามา150เนาะแล้วไอ้5ต้นนี้ก็ขอ2,500 5ต้นนี้ต้นละ300นะ5ต้นนี้ก็ขอ2,500ค่าส่งก็เอามา100นะครับเนี่ยบรรณาทั้งนั้นแหละ นะครับบรรณาต้นใหญ่ก็ยังมีเนี่ย นะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับเพราะว่า ลงคลิปดึกแล้วเดี๋ยวลงนานๆก็เนี่ยไม้รอขึ้นปี๊บทั้งนั้นนะเนี่ย นะครับเนี่ยโอ้โหดูดอกมาดิ ไอ้พวกนี้ก็ขาย3ต้นพันนะ เนี่ยกิ๊บกิ๊บเลย นะครับรอขึ้นกระถางไหนกระถางไซส์นี้แหละที่มันเต็มเดี๋ยวว่าจะเกลี่ยตรงนี้ครับทำใหม่ มันแน่นแต่มันแน่นจริงนะคือมันไม่รู้จะวางตรงไหนก็เลยต้องให้เขาอยู่อย่างนั้นไปก่อนแต่ยกขึ้นมาแล้วลากเลิกก็ใช้ได้แล้ว นะครับนี่ใครจะเอาใบด่าง3ต้นนี้ก็ขอ1,200 3ต้นนี้ขอ1,200เนี่ย ครับไม่ติดอยู่กิ่งหนึ่งนะค่าส่งเอามา100ต้นเดียว500ค่าส่ง60นะครับนี่ ก็ไม้2ปี๊บก็ยังมีอีก1 ถึง 14นะครับแล้วก็มีไอโดดมาที่บางโตยังไม่ได้ลงเลขก็มีอีกต้นหนึ่ง2ต้นนี่ต้นแดงต้นนั้นอีกต้นหนึ่งตรงนั้น นะครับ ก็ใครชอบก็สั่งมาได้เลยนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ LINE @littlegarden ฝากกดแชร์กดถูกใจเลยครับ นี่ไง คุณตองสามอะ <laughs> ไอ้ต้นเนี้ยถ้าไม่จ้องลงไปอย่างเงี้ยไม่เห็นจริงๆนะ มึงโตตอนแรกพอเขา แคปหน้าจอมาแล้วเอาต้นนี้มึงโตยังงงเลยต้นไหนวะ เพราะว่ามันคือไม่ได้โฟกัสจริงๆอ่ะ มันคือเป็นอะไรที่ราชินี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 แล้วก็มีหน้าวังมาต้นหนึ่งโดมาเป็น อันนี้ไอ้ตรงนี้มันคือพวกแตกปะการังไงบางตัวมาเลี้ยงเนี่ยเห็นปะพวกแตกปะการังจะมาอยู่โซนนี้เนี่ย แตกปะการัง นะครับ อันนี้ก็ราชินีเนี่ยแตกปะการังอันนี้ราชินีกิ่งเยอะ นะครับเพราะหน้าวังนี่แทบจะหมดแล้วนะครับหน้าวังไม่ค่อยจะเหลือแล้วนี่นี่ก็เหมือนกันพวกแตกปะการังจะมาอยู่แถวนี้ นะครับ นี่ทำ5เสา นี่ก็ราชินี เนี่ยไม้กว่ามันจะได้แต่ละต้นกว่าจะได้สวดทรงองเอวที่สวยงามนะโอ้โห มันใช้เวลานะครับเพราะนั้นเนี่ย ซื้อขายกันนะให้ราคาบางโตเหอะนะครับบางโตตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ไม้มันสวยจริง นะครับไม่ได้สวยราคาคุยนะสวยจริงๆนะครับก็ไปถึงลูกค้าลูกค้าก็เห็นแล้วลงปลูกเนี่ยไม้ลงปลูกเนี่ยพยายามลดฮอร์โมนเร่งรากตอนเช้าที่ให้น้ำทุกวันทั้ง 4-5 วันติด ไม้มันจะไม่ drop นี่ยักษ์ดำ มันโกหกไม่ได้อะเนี่ย มันโกหกไม่ได้เนี่ยมันของจริง นะครับแล้วมีหัวไม้เนี่ยยักษ์ดำที่เป็นหัวไม้เนี่ยมีอยู่4ต้น ก็ต้นละ300ค่าส่ง60แหละนะครับ4ต้นเนี้ย4ต้นนี้ก็ขอ1,000ค่าส่งก็เอามา60แหละนะครับ นี่เป็นหน้าวังนะครับหน้าวังกิ่งดำๆเนี่ยโอ้ยมีแมงปอด้วย นะครับเนี่ยมันโกหกไม่ได้เนี่ย เห็นเนี่ยอันนี้แม่เขาดำลูกมันก็เป็นอย่างนี้ นะครับไอ้ที่เป็นหัวไม้มันจะไม่ดำปีหลีนะแต่เดี๋ยวบางตัวคิดว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดำเพราะมันเบ่งตัวเร็ว ไอ้ความหนาของผิวไอ้มันดำเพราะว่าผิวมันหนาแหละ นะครับความหนาของผิวมันเลยไม่หนาเดี๋ยวพอมันใหญ่ได้สักพักหนึ่งบางตัวว่ามันก็จะดำนะครับนี่ ต้นละ200นะค่าส่งเหมาจ่าย5ต้นอ่ะขอ60นะครับทุก5ต้นขอ60 1 ถึง 5ต้นขอ60นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยใครจะเอาทักมา นี่เพชรหน้าวังก็มีแบบดำนะ แต่ว่าเพชรหน้าวังมันดำมันไม่ได้ดำปีหลีนะมันดำก็อมๆอยู่ดีเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวแม่เขาไม่ได้ดำไงแต่ลูกเขาแบบผิวหนาผิวหนามันเลยดำนี่เห็นไหม ดำอย่างนี้เลยแต่ไม่ได้ดำปีหลีนะ ครับเนี่ยก็ยังมีอมเขียวๆแต่ว่าดำเนี่ย ก็สวยดีนะครับนี่ต้นนี้ขอ 4,000 โอ้เตี้ยแป๊กนี่เตี้ยตั้งแต่เกิดเลยนะ นี่ดูนี่ เป็นไงเตี้ยสวยมากเลยนี่ นี่ขอ 4,000 เอ้ยนี่ขอ 3,000 นี่ขอ4เอ้ยนี่ขอ 5,000 ต้นนี้เอามา 1,000 อันนี้คือ นี่หน้าวัง original version สวยไหมเห็นไหมเดิมๆเขาว่าสวยนะแต่พวกเนี้ยคือแม่เขาอายุเยอะไง ไอ้พวกนี้พวกใบฟ้า นี่พวกใบฟ้า นี่เห็นไหมพวกใบฟ้าต้นใหญ่ไง ตอนเล็กเขาซื้อกันไปหมดแล้วนี่เนี่ยเป็นไงกิ่งก้านเป๊ะเลยเห็นไหมพวกใบฟ้าทั้งหลายเนี่ย นะครับตรงนี้จะเป็นกลุ่มใบฟ้าใบฟ้ามันติดลูกยากจังเลย เพราะเม็ดไม่ค่อยมีไม่มีเม็ดแล้วก็ลูกมันไม่ค่อยติดมันฝ่อ นะครับอันนั้นติดมาฝักเดียวเองนะครับเขี่ยยังไงก็ติดฝักเดียวนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูนะครับคนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่ลำบากวันที่เราไม่ค่อยมีวันที่เราเนาะหาเงินไม่ทันใช้ นะครับวันที่เราต้องหยิบยืมใครก็แล้วแต่วันที่เราต้องขอความช่วยเหลือ นะครับตัวเราเองรู้ดีนะครับว่าใครที่ให้เราใครที่มีบุญคุณกับเราใครที่ ประคองเราแล้วช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากตัวเราเองรู้ดีเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับ อย่า อกตัญญูนะครับอย่าเนรคุณคนที่เขาช่วยเหลือเรา นะครับมันเป็นบุญเป็นกรรมกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ